นี่
พยากรณ์ดวงชะตาเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูนะครับ ราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง
ครับ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมของทุกปีครับ
ครับ โดยทั่วๆไปนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ได้เป็นไพ่สี่ดาบนะครับ ซึ่งมันเป็นภาพของคนตาบอดกำลังเดิน เดินทางไป มันก็เลยบอกถึงเรื่องของการที่ตัวเราเองช่วงนี้อาจจะมองไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับ มันทำได้อย่างเดียวคือระมัดระวังแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆทำอย่างรอบคอบนะครับ ค่อยๆช้าๆ แล้วมันก็จะค่อยๆขยับไปได้นะครับ
ครับ
มาดูว่างาน งานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
งานช่วงนี้นะครับได้เป็นไพ่มหาดเล็ก อ่า มหาดเล็กไม้เท้า เอ๊ย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ดูก่อน อ๋อ มหาดเล็กถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่เด็กเม็ด เด็กถ้วยเนี่ย มันเป็นไพ่ของ อ่า คนที่ใช้ ซี ที สองพัน นะครับ สแกน เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ซี ที สองพัน อันนี้นะครับใช้ อ่า อุปกรณ์นะครับ เพื่อหาตาน้ำนะครับ มันก็เลยบอกว่างานช่วงนี้นะครับ มันทำได้อย่างเดียวก็คือใช้สัญชาตญาณ ใช้ความรู้สึกนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นบางทีแล้วเนี่ยงานมันอาจจะ เอ่อ มองไม่เห็นว่ามันจะแก้ยังไง มันจะจัดการยังไงนะครับ ใช้ความรู้สึก ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะครับ ที่เกี่ยวพันกับเรื่องระหว่างตัวคุณเองก็ได้ หรือตัวระหว่างคุณกับลูกค้า คุณกับเจ้านายนะครับ เอาเรื่องนี้เข้ามาแก้ปัญหานะครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการมีเหตุมีผลอะไรเลยนะครับ มันเป็นได้แค่เรื่องของคำว่ารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง เราก็แก้ไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆคิดนะครับ การที่คุณมีเวลาที่จะสงบบ้างนะครับ มันจะทำให้เกิดคุณเกิดไอเดีย เกิดความคิด เกิดลางสังหรณ์เข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับ เออ ส่วนใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ช่วงนี้นะครับ มันทำได้อย่างเดียวคือ เอาความชำนาญ เอาความรู้สึกของคุณที่ ที่เอาเข้ามาจับนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้มันไปนะครับ อ่ะคราวนี้ดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับ
ครับ
การเงินได้ไพ่ดีวิลนะครับ มันก็เลยบอกว่าเวลาได้ก็น่าจะได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจจะได้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวก เอ่ อบายมุขทุกประเภทนะครับรวมถึงพวกความบันเทิงแหล่งบันเทิงเริงรมย์นะครับแต่ไพ่ดีวิลก็ระวังนะครับระวังการเป็นหนี้การใช้เงินเกินตัวนะครับการใช้เงินทุ่มกับเรื่องอะไรบางอย่างเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ นะครับเพราะนั้นก็ระวังในเรื่องของพวกเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะนั้นตอนช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นเรื่องดีก็อาจจะแปลว่ามีหนี้สินที่ ที่เป็นภาระอย่างเช่นไปผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับอันนี้ยังถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ครับ
ไปเรื่องความรักครับ
คราวนี้ ในเรื่องของความรัก นะครับของชาวราศีธนู ครับ ความรักในช่วงนี้นะครับได้เป็นไพ่ สี่เหรียญ นะครับสี่เหรียญนี่เห็นไหมครับประตูเล็กนิดเดียวตัวเราตัวโตๆนะครับมันก็เลยบอกถึงเรื่องของความระมัดระวัง หรือโอกาส ที่ มันน้อยนะครับอย่างเช่น มันทำให้ถ้าคนที่เป็นโสดก็ยังโสดอยู่ต่อไป นะครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันในช่วงนี้อาจจะมีอะไรไม่ค่อยถูกคอถูกใจกันนะครับอาจจะอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร ส่วนใครที่แต่งงานแต่งการไปแล้วนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ต้องรีบๆรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันหน่อย เพราะไม่งั้นนะครับในช่วงนี้มันก็เหมือนกับมีอะไรกั้นเอาไว้ นะครับมันทำให้เข้าใจกันยากมันทำให้ความผูกพันสนิทสนมกันค่อนข้างยาก นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับมันก็บอกว่า คนที่คุณรักเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นแฟนสามีภรรยาหรือลูกนะครับเพราะนั้น เข้าใจเขาแล้วก็มีเวลาให้กับเขาบ้างมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ย มี มีความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มขึ้นหรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้มากขึ้น อย่า อย่าทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวจนทำให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ในอนาคตนะครับ
ครับ
เออสุขภาพ
สุขภาพครับสุขภาพ
แบบสุขภาพไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สอง สองเหรียญนะครับสุขภาพแข็งแรงดีนะครับอาจจะบอกถึงเรื่องของการที่หาเวลาไปรีแลกซ์นะครับไปออกกำลังกายไป เอ่อไป วิ่งจ็อกกิ้งอะไรกับเพื่อนกับคนรัก บ้างก็จะส่งผลดีนะครับ ไพ่จะแนะนำอะไรชาวราศีธนูบ้างนะครับ
ครับ
ไพ่แนะนำชาวราศีธนูนะครับขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบนะครับมันบอกว่าอดทนครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย ชีวิตคุณจะเหมือนกับเดินอยู่ในเขาวงกตนะครับก็คือเดินไปก็เจอทางตัน ทางที่ดีก็คือเมื่อคุณเจอทางตันคุณก็ถอยกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับด้วยความอดทน นะครับ แล้วคุณก็จะเจอทางออกในที่สุด เพราะเขาวงกตยังไงก็ต้องมีทางออกนะครับ อย่ายอมแพ้แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่คุณต้องใช้เวลานะครับ หรืออดทนกับการที่มันต้องเจอความล้มเหลวความผิดหวังเยอะหน่อย นะครับ แต่ความสำเร็จมีแน่นอนนะครับ
ครับ อา อืม